คนตรงไหน แล้วที่ไปไหน โหพี่เหรอโหพี่เหรอ ฮะ คนอย่างนี้แล้วหนี เท่าไหร่ แล้วมึงชนทำไม แล้วมึงหนีทำไม ฮะ เราไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาหนีอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด เอามา ไปตามที่เบอร์อะไร ก็อย่าหนีวันหลังคนอย่าหนี เข้าใจไหมกราบรถกู เข้าใจไหม ไม่ทะเบียนรถอะไรเบอร์โทรศัพท์อะไร